แต่พี่บินเขาพูดจะกูคงจะรู้แล้ว <laughs> ว่า
มันไอ้นี่บังไอ้ไอ้หมัดอ่ะมันมาบอกว่าจะเอาไอ้คนชื่ออะไรนะ
อ๋อไอคนที่ขโมยรถบางรอบที่แล้วอะครับ
เออที่ขโมยสามสี่บังอ่ะ
คนที่แจ็คเดอะริปเปอร์สักอย่างเนี่ย
อ๋ออ่าแจ็คเดอะริปเปอร์ครับ
ยังยังไม่ได้เอาเข้านะครับพี่แค่แค่มาถามเฉยๆว่าถ้าเอาเข้าถ้าเอาเข้ามันจะเป็นยังไง
ถ้าถ้าเน้นคำว่าถ้า
ผมบอกไปแล้วเรื่องเก่าแล้วจบไปแล้วครับ
ใช่
ไม่มีอะไร
จบจบไปแล้วครับไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
ไม่ไม่ไม่มีย้อนหลังใช่ไหมครับที่มันชำระ
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีภาษีย้อนหลัง
มีมีบอร์ดนะชำระบาทไหมครับเนี่ย
ไม่มีไม่มีสัมภากรสัมภากรไม่มีลงทางนั้นอ่ะ มีแต่เรื่องใหม่ถ้ามันยังทำอีกอ่ะอันเนี้ยต้องรับผิดชอบเป็นแก๊งถ้าเข้าแก๊งไปแล้ว
เฮ้ยเพื่อนไอคนที่ไปหลุดหลุดใส่เขาชื่ออะไรนะ
ไอ้เทมเพลต
ไอคนที่มันยืมทียี่สิบไปเก็บ
รอยเฮียอะไรไอ้เฮียนั่นแหละกูจำชื่อมันได้แม่นเลย
ขอยืมทียี่สิบ
เฮียตัวแหลมเลยกูบอกแล้วไอ้เฮียเนี่ยแหลม
นั่นแหละครับผมก็เลยเอ้ยเพื่อนกูกูจะลองกระดูไว้นะมึงคิดว่าไง มึงฟังกูก่อนมึงฟังก่อน
ฮะ
มึงฟังอันนี้มึงฟังดีๆก่อนนะ
อ่า
ไอ้ตอนมันบอกว่าจะยื่นพรุ่งนี้
คือ คือน้องๆอ่ะสมมติว่าไม่ใช่ว่าเราจะตีเขาแบบเร็วๆนี้นะกูหมายถึงว่าวันไหนเราพร้อมแล้วอ่ะแบบว่าอาภูมิคิดตามพี่นะ สมมติว่าวันไหนวันหนึ่งอ่ะเราพร้อมเรามีทรัพยากรที่อ่ะพอพอพอสำรองได้
อืม
พอพอเล่นได้กับเขาด้วยแล้วก็สำรองได้ด้วย
เต็มเล่นเต็มอ่ะ
ก็คือ ไม่อยากให้น้องอ่ะอยากให้น้องลองไฟกับแก๊งใหญ่อย่างน้อยแบบพวกพี่เขาก็คงไม่เอาออกจากเมืองอ่ะ กันหลุดถ้ามันผ่านจุดนี้ไปได้ก็ว่าไปเล่นกับแก๊งไหนก็โอเค
ไม่มึงฟังนะตอสตอสมึงฟังนะมันไม่ได้เอาออกจากเมืองอยู่แล้วเพราะว่ามันสภามันมี
ฮะ
limit ให้อยู่
ไม่ไม่ไม่ใช่พี่กลัว
สุดท้ายมึงเล่นมึงรู้ limit
อันนี้บิปเปอร์นะพี่กลัวไปเจอกับแก๊งอื่นก่อนนะแล้วน้องมันไปก่อน เข้าใจไหม
อ๋อรู้
อยากให้มันเรียนรู้กับแก๊งอยากคืออยากให้มันเรียนรู้กับแก๊งเขาเขาด้วยอ่ะ
ฮะ เออเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้มันอีกนานนี่อย่างนั้นนะถูกไหมตอน
ว่าการเล่นยังไง อืม ใช่กูก็จะ
มันอีก อีกสามสี่เดือนได้อยู่อะ
นั่นนั่นแหละ
แต่จริงไม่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 ค่อย
ก็พี่เขาบอกว่าถ้าหลุดควยหลุดอะไรมาก็
หนึ่งชิ้น
คำละชิ้นหนึ่งชิ้น <laughs> ดูว่า
โอ้โห
เออแล้วไปเล่นทำไมอย่างนั้นน่ะ
ยอมไปโดนใบดีกว่าไหม
ไม่ควรโดนปรับ พวกกูเอาหนึ่งชิ้นเนี่ย
ไม่ไม่มึงฟังนะเว้ยถ้าจะเล่นอ่ะอย่าอย่าอย่าเพิ่งเล่นกับกับกับแก๊งใหญ่เลยเอาแก๊งเล็กๆก่อน เพราะว่าของเราไม่รู้ว่าจะหลุดหรือเปล่าของเราจะไม่หลุดไม่รู้จะหลุดหรือเปล่าไอ้หลุดอ่ะมันหลุดนะเว้ย
เปลืองของ
มันหลุด
<laughs> มันหลุดแน่เหรอ
ไม่ใช่ใช่ครับอาจจะมีครับ เราให้ให้ผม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 อยากให้น้องๆมันได้ลองแบบ
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะกี่เปอร์เซ็นต์มี
ก็มีอาจจะมีสักคนสองคนแหละครับ อาจจะมีสักคนสองคน
ลองถามมันดิยับยั้งชั่งใจเพื่อแก๊งได้เปล่า
ไม่ไม่เอางี้กูจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งคือกูจะสื่ออย่างนี้
อืม
คือตามจริงอ่ะกูก็อยากเล่นกับแก๊งน้อยๆแก๊งเล็กๆที่แบบ tier กันเดียวกับเราอ่ะเอออยากอยากลอง fight กับอย่างนั้น
อืม
อ่ะกูก็อยากทำอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ว่ากูกลัวน้องมันมันจะคือกูกลัวฝั่งนั้นมันก็มีอารมณ์ไงแล้วเราก็มีอารมณ์มันไม่จบไม่สิ้นสักที
อ่า
เข้าใจไหม
ยังไงวะ
คือแบบ กูจะสื่อยังไงวะคือฝั่งฝั่งที่เราจะไปตีอ่ะสมมติกูยกตัวอย่างอ่ะคาเมลอนนะยกตัวอย่างเฉยๆนะขอโทษนะคาเมลอนคือแบบ
ไม่ได้ยินมันไม่ได้ยินมันไม่ได้ยิน
นอกโลกสามร้อยไอคิวไงพี่
ไม่มีไม่ได้
อ่าสมมติยกตัวอย่างอย่างคาเมลอนอ่ะเราไปตีกับเขาแล้วแบบตอนแรกก็ตีกันขำๆแบบเออพี่น้องนั่นแหละ
อืม
และสมมุติว่าครั้งหนึ่งเวลาแบบเราเผลอไปหลุดใส่เขาเนี่ยเขาแจ้งใบเราเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาไม่ไม่ได้ยำอาวุธนะสมมุติแบบไปหลุดแบบต่างคนต่างมีอารมณ์อ่ะ
แล้ว
มันจะเป็นอย่างนั้นแล้วเราจะเสียดาย
ย้ำกับ
อย่างน้อยอ่ะกูจะกูกูแค่คิดเฉยๆนะ
อ่า
ก็อย่างน้อยเออถ้าอย่างนั้นอ่ะเราเรามาลองเล่นกับแก๊งใหญ่ๆไหมที่เขาแบบอาถึงหลุดเขาก็ไม่ได้อะไร
แต่เขาก็ย้ำ
อย่างน้อยให้ให้
พี่พี่เกียร์ก็บอก
คืออย่างอย่างก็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 เข้าใจ
ก็มีก็มีค่าเท่ากันอยู่ดีโดนใบ
พอมันเล่นกับแก๊งใหญ่แล้วมันเวลาไปเล่นกับแก๊งอื่นๆมันก็ปรับตัวได้ไงก็ไม่รู้ว่ามันคิดได้หลายมุมมองอ่ะมึงคิดยังไงอ่ะ
กูคิดว่าตอนนี้เราควรเราไม่ควรไปไปไหนเลย
เราควรอยู่เฉยๆอ่ะ
ก็นั่นแหละก็นั่นแหละ
ใจไม่ feel มันมาจากบ้านเปล่า feel มันมาเปล่า
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่ผมหมายถึงอีกหลายเดือนไงงั้นที่บาบอกไว้ไม่ใช่ว่าจะเล่นเลยครับ
ไม่ถึงเวลาวันนั้นมึงค่อยไปเดินมาบอก
เออเขายังพูดไปเรื่อย
ไม่ต้องบอกอ่ะมึงบอก
พูดไปเรื่อยเว้ยตอน
เออเดี๋ยวพวกกูจะเตรียมตัว
ยังไงฝากรบกวนพี่พิจารณาน้องน้องผมคนที่ชื่อบ้องหน่อยนะครับพี่
เอ็มดีมึงอะตึงเว้ยแต่ว่าแค่ว่ามึงมึงต้องคุมน้องให้อยู่เว้ยฝีมือพวกมึงดีอะแต่ว่าต้องคุมอารมณ์ให้อยู่
พี่พี่บางยังบอกเลยว่าฝีมือดีทุกคน
ใช่ฝีมือมันมีกันหมดแหละแต่ว่า
ทีมไฟอะครับ
ทีมไฟเหรอมึงก็เพิ่มความสามัคคีไปหน่อยแล้วกัน
ไม่แค่ความคิดเฉยๆครับไม่ได้ผิดอะไรขนาดนั้นยังไม่เล่นครับ
เวลา reset
ถึงเล่นผมก็ไม่ให้เล่นครับผมผมไม่ให้เล่นครับ
เจ้ากันมาก
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมไม่ให้เล่น
เรียกว่าอะไรมันไม่ขาดว่าต้องทำอะไร
แน่นอนเลยครับ
ไอ้
คือผมไม่ให้เล่น
เอานี้เอานู้นเอานี้ไอ้เหี้ย
ขนาดบอกให้ถอยบนเขาถอยออกมาก่อนอย่าเพิ่งให้เขาไฟกันก่อนแม่ก็ยังแหลมไปแทงกันนี่อีกอ่ะ
บอกแล้วมันคุมให้ได้
อ้าวตอนเล่าให้กูฟังเหรอบอกว่าบอกว่าบ้องบ้องบ้องพี่เกียร์รับเข้าแล้วอะ
เมื่อไหร่กูไม่ได้พูดเลยถามถามพี่บินดูใน TikTok มา
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
เอ่อไม่ได้ทำอะไรครับ
คะ
อะอะไรนะครับกดพูดใหม่อีกรอบได้ไหมครับ
อยู่ไหนคะ
อยู่ร้านเขียวครับคุณล่ะ
โรงพยาบาลครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมขอคุยกับพี่ๆก่อนนะครับสักครู่
เออบอกว่าเนี่ย
มาทักกูที่ตู้แดงมาทักกูที่ตู้แดงแล้วมันมันใส่ชุดเดิมผมทรงเดิมมากูเลยจำได้
เออบอกไอ้บ้องสภาพเดินเข้ามาปุ๊บไอ้เหี้ยเปรมกับไอ้เหี้ยบีนมังพูดอ่ะสักหรือพูดพร้อมกันเดี๋ยวบอกว่าเออมึงไม่ต้องไอ้นี่มึงออกไปเลยแบบว่าไม่ต้องมาสมัคร กูว่าขำเลย
ผม
พี่เข้าใจนะสิ่งที่ตอนจะสื่อเมื่อกี้ที่อยากเล่นกับพวกพี่อ่ะ
อ่าอ่าเนาะ
กูเข้าใจกูเข้าใจ
อันเนี้ยเข้าใจเหมือนจอร์จเหมือนตอนพยายามจะสื่อว่าตอนอะไม่อยากให้แบบ เสียน้องเพราะว่าโดนใบอ่ะ
ใช่ครับอยากให้มัน
อย่าง อย่างน้อยอ่ะถ้าเกิดว่าเล่นกับพวกพี่แล้วหลุดมาแล้วโดนย้ำอาวุธอ่ะมันก็เป็นข้อจดจำให้มันแก้ไขในอนาคตไง
แต่สำหรับ
ครับครับที่ผมจะแต่นั่นแหละผมพูดไม่เป็นไงพี่
แต่แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นผมว่าให้น้องเขาโดนใบ ก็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 
สุดท้ายโดนสุดท้ายเขาโดนใบครับครั้งต่อไปเขาก็จะโดนใบ
ไม่ หมัดหมัดฟังนะ
ใช่
ถ้า
สุดท้ายสุดท้ายโดนใบอ่ะ
เพราะว่าเขาไม่ ไง
สุดท้ายโดนใบปุ๊บเนี่ย มึงก็ต้องมาเดือดร้อนแก๊งอีกหาคนใหม่อีก มันใบหนึ่งมันไม่ใช่ว่าเฮียเดือนเดียวสองเดือนรีนะเว้ยบางทีมันครึ่งปีอ่ะ
ไม่ดีเลยใช่ครับ
เหมือนมันเป็น feel ตอนประมาณว่าอาวุธหายยังดีกว่าเสียน้องไปอ่ะ
อ่า
ไม่อยากเสียใครไปไม่อยากไปหาคนใหม่อย่างน้อยอาวุธหายยังช่วยกันขึ้นใหม่ได้ แล้วก็เป็นแบบเป็นบทเรียน
มันมันจะได้เป็นบทจำเออใช่ครับ
มึงหลุด มึงหลุดมึงหลุดนะอาวุธมึงเลยหายประมาณนี้ครับ
ถ้ามันไม่จำเหมือนไอ้บ้องก็เออก็ปล่อยมันไป
ใช่ครับมันคือการวัดวัดคุณค่าคนอย่างหนึ่งอ่ะมัน เข้าใจนะเข้าใจสิ่งที่ตอนจะสื่อคือมันเหมือนแบบวัดนิสัยคนหน่อยว่าจะเปลี่ยนสแกงได้ไหมประมาณนั้นอ่ะ
คือคือจริงๆมัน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 ก็เล่นได้หมดแหละตอนแต่ว่าตอนนี้เราเราเรา
ก็ใช่ก็ก็ใช่ไอ้นี่กูจะคือเรายังไม่ไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่เดี๋ยวนี้
ไม่ใช่ ตอนนี้
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เดือนหน้าไม่ใช่สองเดือนหน้า
แล้วมึงจะรีบมาพูดเพื่อ
เสนอแต่จะตีเฉย
ถ้าเป็นไปได้อะถ้าอยากอยากเล่นไฟครั้งแรกของเราอ่ะ
ครั้งแรกเหรอว่ามึงไปเก็บเก็บเด็กก่อนเดี๋ยวา แล้วค่อยมาไม่งั้นถ้ามึงเจอแบบ เต็มเต็มๆเลยมึงจะแบบงอม
ใช่ มันจะงอม
มันจะ fail มันจะ
กูกูกูแนะนำให้เล่นกับ
ต้องคุยกันมาก่อน
นี่ก่อน
ไปเก็บมาหน่อยนึงอะ
ต้องคุยกันมาก่อน
ไปไป
ว่าเฮ้ยถ้ามึงหลุดเขามึงหายนะอะไรเงี้ย
มีแผน
ตอนแต่พี่ว่ามึงอยากมึงอยากแบบว่าวัดเลยไหมว่าน้องมึงหลุดหรือไม่หลุด
ครับทำไงอ่ะ
พี่เลือกให้ไหมแก๊งหนึ่ง
อย่าบอก
เอ็น ที อาร์
เออโดนจี้อ่ะ
ว่าแล้ว
ใส่จี้อ่ะ
อืมไม่อ่ะผม เดินก่อนอ่ะ ยังพี่ยัง
เนี่ยวัดได้เลย
เออน้องมึงแบบวัดจิตใจได้เลยอะไอตัวเด็กจี้อ่ะ
ทำไมทำไมต้องถึงเป็น เอ็น ที อาร์ อันนี้ผมถมได้ไหม
เอ็นทีอาร์ เป็นเป็นสายจี้ประสาทครับ ง่าย ๆ เลย เป็นสายจี้ประสาทแล้วมันจะทำให้หลุด
อ๋อ
ก็พี่เกียร์พี่แล้วไอ้พวกการ์ดอะไรเงี้ยเราต้องเอามาจากไหนนะครับ ในอนาคตครับ
น่า เออมันจะมีประมูลครับของสภาคนที่ถือบ้านนะเนาะ
อืม
หรือไม่ถือหรือไม่ถือก็ได้อะเขาจะมีประมูลอ่ะเขาก็จะบอกสรรพคุณของการ์ด แต่ถ้าเป็นเก้าอี้เนี่ยจะได้การ์ด การ์ดฟรีอยู่แล้ว ทุกๆกี่ใบเนี่ยแหละ
ห้าใบต่อเดือนวะพี่
ห้าใบแต่ว่ามันคนละอันกันนะ
สามารถ trade ไป trade ขายได้ไหมพี่
ได้ครับได้ครับ สามารถแลกเปลี่ยนขายได้หมดเลย ทำธุรกรรมได้หมดเลย ง่าย ๆ เลย
ใบหนึ่งประมาณกี่ล้านนะครับพี่
โอ้
มันตีมูลค่าไม่ได้หรอก
พูดยากเลยครับ แต่ว่า
อ่ะพี่พี่ว่าถึงยี่สิบไหม
มันมันมีการ์ดแบบว่าที่ไม่ได้แจกพวกพี่ด้วยนะ มันมีการ์ดที่แบบเฉพาะอย่างเช่น เฮ้ยตำรวจเนี่ย ห้ามห้ามห่อเลย เป็นการ์ดที่ห้ามห่อ สมมติมึงไฟชนะแต่มึงก็ไม่โดนห่อวันถึงสองวันเนี่ยแหละ แล้วก็ไม่เสียค่าปรับสามวันอย่างเงี้ย อุ้มอุ้มอุ้มไม่เสียค่าปรับ
เออ ที่ตอนจริงจะโดนหกหมื่นใช่ไหมครับเพราะถ้าปืกับมี
ใช่โดนห้าถึงหกหมื่นโดยประมาณ อ่ะ ตีเบ็ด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 เสร็จเฉลี่ยเลยคนละห้าหมื่น
อ่าครับ ถ้าอุ้มแล้วโดนตำรวจจับได้นะครับ
อ่ะสมมติโดนยี่สิบคนก็เท่าไหร่แล้วอะล้านหนึ่งละแต่การ์ดใบนี้น่าจะตกอยู่ประมาณเท่าไหร่วะ ไม่แต่เขาประมูลอ่ะเขาไม่ได้ประมูลเป็นเงินเว้ยเขาประมูลเป็นพวก copper กี่แท่ง เหล็กกี่แท่ง ทองกี่แท่ง ไม้กี่กี่อันอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
ประมาณนี้
ฟาร์มให้เสียเวลาฟาร์ม
หินกี่ก้อนเลยทรัพยากรในเมืองนั่นแหละทั่วไปถ้าเขาจะประมูลไม่ใช่เงิน
เข้าใจ
ประมาณนั้น แล้วแต่แต่เขาไม่ใช่ว่าเฮ้ยมึงมึงเสนอไปแล้วอ่ะมึงต้องจ่ายเลยนะเขาให้เวลาสองอาทิตย์เดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยมาจ่ายเก็ตปะ
ครับครับ
เออประมาณนั้น
เฮ้ยหกสามสี่หกสามสี่ห้าเจ็ดพี่ยังมีสกรูขายไหมครับ ในราคาพี่น้องนะครับ
ราคาพี่น้องไม่มีหมดแล้ว
ถ้าในราคาพี่น้องไม่น่าเหลือ
ฮัลโหลน้องชายสุทธิพิรักษ์ขายสกรูเท่าไหร่ครับ
นั่นแน่
อ๋อตีแล้วเหรอ
เลยจะตอนสัตว์
เออมันเกินตีน
ลดลดได้ไหมครับ สักสักสักหน่อยอะครับ สักสี่สี่สี่ห้าครับ
เขาขายอะไรเพื่อนเขาขายอะไร
พี่เอาเอา
สกรูขอ
เอาเอาเสียไม่ได้ไปเจอใครปะล่ะ
ขอเขา ขอ สี่สี่สี่ห้า
นากาไหวนะ
บีจีดีกว่า
บีจีไม่
อะไรนะครับ
บีจี
ไม่ไหวเหรอ
บีจีไม่ไหว
โอ้ไม่ไม่ไหวเลยครับสี่เจ็ด
นากาไม่น่าไม่ไม่น่าไหว
เพราะว่าตอนนี้สกรูไม่ตีมันตามตอนแรกมาสามล้านเนาะที่
ใจ
ที่ดูไว้เขาขายอ่ะเขาขายแบบไม่ตีอะสามล้าน แต่เป็นตอนเนี้ยเขาตกมาที่อยู่สองล้านเจ็ดสองล้านแปดแล้วครับ
ไอ้ตู้อะ
แบบไม่ตี
อาทีน่าจะงอม
ครับ
ไอ้มาด
อยากจะ
ครับ
ทดสอบหน่อยดีกว่า
ครับ
มึงโทรหานากาก่อนว่าคอมมานเดอร์เหลือเปล่า
ไม่โทรหาไอ้ตู้ก็ได้แล้ว
ไอ้จุ้ยไม่มีเก้าอี้
เอาเหรอ
เรื่องเรื่องอะไรครับพี่อะฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับเรื่องอะไรครับ
ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้วตู้โทษที
เดี๋ยวติดต่อเก้าอี้อีกตัวก่อน
เฮ้ยตอด
หืม
เขาจะหาหาลี่เหรอ
ถามว่า
ไม่ใช่ไม่ได้หาลี่เขาหาเก้าอี้
อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมได้ยิน
เขาเขา
เขาจะจิ้มให้เราหนึ่งหนึ่งแก๊งเขาจะใช้ commander ผมไม่รู้ว่า commander ทำอะไรได้
เจ็ดแม่
เออไอ้ดอมอ่ะเราไม่ได้นะ
รู้รู้เขาแต่เขาพูดชื่อกาเซียสนะเมื่อกี้มีกาเซียสนากา
ไม่น่าพูดเลย ชิบหายแล้ว
ซากิแล้วก็บีจีที่เขาพูดมา เขาบอกเขาจะจิ้มให้เรา
เขาจะจิ้มจริงเหรอไม่เอาไม่เอา
ฮัลโหลพี่ไม่ไม่เอาพี่ไม่เอาไม่จิ้มพี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหลัง
หลังประมูลกูหมายถึงหลังประมูลนู่นพอประมูลเสร็จปุ๊บนู่นเอาเลย
โอ้พี่เกียร์ไม่ยังไม่เอาพี่
ห้าล้านไอ้เหี้ยห้าล้านเอง
ถ้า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 ผมเลือกแก๊งได้ไหมครับถ้าจะจิ้มจริงๆครับ
อายามึงอยากเล่นกับใครอ่ะ
ไม่ไม่อยากมามาพูดให้กันตรงนี้ครับ
ไม่เพราะพวกพวกกูพวกกูเป็นคนจิ้มเองอันเนี้ย
commander มันทำอะไร
ทำได้เหรอพี่
commander คือพวกกูจะสามารถจิ้มเองได้เลยว่ามึงจะตีใคร
แต่ว่าเงื่อนเงื่อนเงื่อนไขการสองใบ
ฮัลโหล
เพื่อนเพื่อน
ตอนนี้เก้าอี้มีแค่พี่กับนากา
เพื่อนจริงๆจริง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 มันมีข้อดีนะภูมิจริงๆมันมีข้อดีมันมีข้อดีมันได้ฝึกไฟมันได้มันได้คิวเลอร์คอยมันมันมีข้อดีมันมีข้อดีจริง
ใบสิบใบยี่สิบใบ
เออเอาเลยไหม
มันมีข้อดีมันมีข้อดีมันมีข้อดี
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
จะได้หาเหรียญจะได้หาเหรียญในอีสปอร์ตด้วยนะตอน
เฮ้ย
มันมีข้อดี
ยังอยากเล่นอยู่เลย
มันมีข้อดีนะกูพูดแค่นี้นะมันมีข้อดีนะ
ที่อยากเล่นพี่อยากเล่นประมาณสองสามเดือนหมายถึงไง
มันห้าล้านมันไม่ได้หนักมากนะมันมีข้อดีนะมันมีข้อดี
กูไม่ที่อยากเล่นอยากเล่นกันกับ Doowhite อยากฝึกน้อง
ไม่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 
เล่นทำไมกับ Doowhite
มึงเล่นทำไมมึงเล่นทำไมเพื่อน
เหมือนเราโจ๊กข้ามรุ่นอ่ะพี่
ไล่ไปทีละรุ่นดิเพื่อน
เหมือนเราอายุสิบห้าไปต่อยกับนักมวยอายุยี่สิบห้า
มึงฟังกูนะเว้ยห้าล้านเนี่ยน้อยแล้วอีกอย่างคือไม่ใช่เป็นมึงหาเรื่องเขากลายเป็นพวกกูอะใช้ commander จิ้มให้
ประมาณยี่สิบใบครับดูเป็นยี่สิบใบเอง
โอเคครับงั้นผมจะได้เตรียมรับมือ
อยากเห็นอยากเห็น
นั่นไง
โอ้ยยี่สิบใบเอง
ไฟเดียวเองมั้งดีไม่ดี
เอาเอางี้ดีกว่าพี่พี่เกียร์พี่เกียร์ลองพูดมาได้ไหมครับว่าพวกผมคิดว่าแบบจะสูสีกับแก๊งไหน
จะไปย้ำเขาทำไม
ไม่พี่อยากให้ลองเล่นกับกาเซียสอาใจพี่
เอาอาวุธ tier สองครบไหมครับ
น่าจะครบนะกาเซียส
เกือบเกือบเกือบ
กาเซียสผู้หญิงเขาเยอะ
กาเซียสจะได้ไหมว่าเขา
ปืนกี่กระบอกนะครับพี่ผมพี่พอบอกได้ไหมครับ
เยอะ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 มาก
ยังยังไม่เล่นยังไม่เล่น
เยอะ
อ่าไม่บักนี่หว่า
กาเซียสมีสิบบวกเกือบยี่สิบอ่ะ
ขนาดนั้นเลยวะ
อ่าอย่างงี้
เก้าพี่ไม่ถึง
คาเมลอนนะคาเมลอน
น่าสนใจ
เออคาเมลอนนะ
เอ้ยเออโหเออคาเมลอน
เออคาเมลอนไหมล่ะ
เออคาเมลอน
เนี่ยคาเมลอนปืนคาเมลอนปืนน้อยนะ
น่าสนใจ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 
คือเรื่องคอยเรื่องเงินเยอะนะ
ใช่คิวแล้วคอยได้เงินเยอะ
ปืนน้อยมีด tier สองยังไม่ครบด้วย
เนี่ย tier หนึ่งไม่มี tier สองเลย tier สองมันมีแต่กากไอ้ tier หนึ่งมาแม่งมีแต่
ฟังกูนะเว้ย
คาเมลอนไม่มี
อันเนี้ยน่าเล่นกว่าที่พี่คิดอีก
ด้วย
ใช่อันนี้น่าเล่นกว่าที่มึงข้างหลังมึงอีกตอนเนี้ย
ไม่แต่นี่มันเล่นเลยมันจิ้มหลังประมูลรถเนี่ย
ข้างหลังพี่เหมือนตายอ่ะ
โอเคไหม
ไอ้ข้างหลัง
ว่านักมวยอายุสิบห้าต่อย
ไม่ไม่ภูมิไอ้ข้างหลังที่เล่นน่ะมันมันมันเล่นอีกตั้งหลายเดือนกว่าจะเล่นเข้าใจไหมแต่อันเนี้ยคือมึงเล่นปุ๊บมึงเล่นหลังประมูลเลยนะ
ค่อยให้ Commander อีก
เนี่ยมึงเล่นหลังประมูลมึงมึงประมูลรถเสร็จปุ๊บมึงเล่นเลยนะเพื่อน
ห้าล้านเองเพื่อน
พี่ฟังผมนะ
มันได้ฝึกฝึกไฟนะ
Doowhite อ่ะ
มันมันได้ฝึกไฟนะมันห้าล้านนะเว้ยมันมันไม่ได้หนักมากนะเว้ย
ถามน้องๆดิเอา
มาคำเดียวเอาอยู่แล้วมันมันก็อยากเล่นกัน
Doowhite ยี่สิบ M ไม่พอของทรัพยากรที่เล่นกับเขาอ่ะ
ใช่
สามเดือนนะกว่าจะเล่นสามสี่เดือนนะ
แต่แต่เล่นไปรู้ว่าแพ้
ถูกต้องเสียทรัพยากร
แล้วสมมติถ้าเราเล่นไปแพ้เตะงอมเตะเลย
ถูกครับงอมแน่นอน
เล่นให้มันชนะไม่ดีกว่าเหรอ
ถูกถ้าเล่นชนะปุ๊บน้องๆมีไฟ
มันอยากเล่นจริงๆอะกับข้างหลังข้างหลังนี่เหมือนแบบ
แบบว่าโลกอีก
มันเป็นบันไดชั้นสูงสุดอะ
ใช่เหมือนมึงเอาแบบอนุบาลหนึ่งอยากไปตีกับปหกอย่างเงี้ยเราต้องไล่
เราก็ต่อยหัวทิ่มนี่ แต่พอแพ้มาน้องๆไม่เข้าพี่ก็งอมเต็กอีกพี่ต๊อด
ครับพี่ครับครับ
มันไม่กล้าเล่นหรอกมั้งไอ้ต๊อดอ่ะ
ผมได้ทุกเวทอ่ะพี่
ไม่ไม่มึงฟังเขาเขาจะยื่นให้แล้วไง ไม่มันเหมือนได้ฝึกมันมันมันเหมือนมันเหมือนได้ฝึก team fight แล้วก็กับน้องๆนะ
รับมีรอแล้ว
พูดทีคุยทีพูดที
เออ
พูดทีคุยที
โอเคพี่ได้นะครับ
อะไรอะไร
ถามมันเลยกันได้ครับ
ถามก่อนมี protect เปล่า
ถามหมัดก่อนหมัดอยากเจอใคร
ฮัลโหลเฮ้ยไอเจมมึงมี protect ป่ะ เออ อ๋อ protect บ้านสาวอ้าวมึงไม่มี protect ของแก๊งเหรอ ทำไมอ่ะ
ภูมิ
ครับ
มึงคิดว่าแก๊งไหนเล่นสนุกสุด แบบสูสีกำลังแบบกำลังเล่นกับเรากำลังเล่นกับเราได้
ให้มึงแบบ
คาเมลอน
มีแผล
คาเมลอนไม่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 มีแผลอย่าพูดอย่างนี้เลยเราไม่มีแผลใครเล่นเอาเล่นเอาได้ฝึก team fight จบ
เล่นเอา team fight เหรอคาเมลอนเจอบ่อยแล้วดิ
มีคาเมลอน
กาเซียสไง
ว้ายัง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 
ไม่แต่นี้บูปินยี่สิบใบนะ warm up
อุ้ยเล่นแค่บูปินทิวถ้างั้นนะ
ใช่เล่นแค่บูปิน
ประมาณยี่สิบใบ
ชิวชิวชิว
เล่นกับใครก็ได้นะบูปินยี่สิบใบ
เออเพื่อนวันนี้กูให้กูให้ใบเบเคทูไปจี
ได้ได้ได้
ครั้งเดียวติดเลย
เออมาแลนเขียว
ปุ๊บของแก๊งอ่ะ ลองให้มันไหมได้ไหม
ได้
มันก็ส่งแก๊งนะ
ใช่แต่ตอนนี้แก๊งแก๊งติดตังกูยี่สิบสี่ล้านนะ
ทำไมอ่ะติดเรื่องอะไรอ่ะ
เกาะหนึ่งพันตัวเงินอีกสิบล้าน รู้ปะเนี่ยเพื่อน
ถ้าตีบูอ่ะถ้าตีบูตอนนี้มีเหรียญแพทยู
ก่อนหนึ่งพันตัวใช่ไหม
ใช่ แล้วก็
เงินกี่ล้านนะ
เงินอีกสิบล้าน
แล้วตอนนี้เงินแก๊งเหลือเท่าไหร่
ไม่รู้กูไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่รู้ผมรู้แค่ของ airdrop ผมต้องรอเอาเกาะมาคืนด้วยเนี่ย
อย่างมันต้องทำคนหนึ่งเว้ยเงินแก๊งอ่ะต้องให้ภูมิเก็บอ่ะเพราะภูมิมันอยู่
กูอีกแล้ว airdrop ก็กู
เออมัน
เงินแก๊งก็กู
เพราะภูมิอยู่บ่อยไงถ้าถามพี่อยากเก็บให้ไหมพี่อยากเก็บให้แต่ว่ามันไม่ให้เก็บ
วงไม้วงไม้
อะไรที่กูไม่เคยทำกูทำที่นี่หมดเลย
เพื่อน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 อยากอยาก
กูถือให้ได้นะ
อยากเล่นอยากอยากอยากแก้กับโลเปสอะ
เราเป็นไม่เล่นหรอกเราเป็น tier สอง
อ๋อโอเคงั้นเล่นเล่นเล่นไม่ได้
เราเป็น tier สอง
งั้นก็ต้องถ้าอยากเล่นสนุกก็ต้องคาเมรอนเอา
นี่เราบอกไปกาเซียคาเมรอนเนี่ยเราเราต้อง
หกหกไหมล่ะ เล่นเอามัน
ได้กูเล่นได้หมดแหละถ้าหกหรือว่า
หกไหมล่ะ
ลองฟังนะเว้ย
มันแน่แข็งด้วย
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่โอเวอร์ เอ็น ที อาร์ Doowhite
กาเซียด้วยเพื่อนอย่าอย่าพูดว่าอะไรก็ได้ยังอีกเยอะ
เดี๋ยวผมเห็นประมูลรถ โอ ซี นะ
ยังอีกเยอะเพื่อน
กากีนังไงต๊อด
กากีนังไอ้เหี้ยนั่นชุดเต็ม
อย่าเลยปีศาจอย่าเลย
ไม่เล่นนะไม่เล่นนะไม่เล่นนะกากีนังไม่เล่นนะกูไม่เล่นนะ
กูกูไม่เอานะกู ใครจะเล่นก็เล่นนะแม่งโหดที่หาย
ยังไม่เล่นยังไม่เล่น
ไปไหวไปก่อนว่ะ
ผมมีอยู่สาวสามร้อยสองร้อยกว่าแม็ก
เฮ้ยไปไปคุยเขาก่อนไปคุยเขาก่อนไปคุยเขาก่อน
ผมประกาศขายผมประกาศขาย
อ๋อเหรอ
ใช่ถึงสิ้นเดือนหน้าหนูนะสามสิบเท่าโอนี้เลย
เขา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 เป็นว่าไงบ้างครับพี่เกียร์
ก็เดี๋ยวกูยื่น commander
เขา
ให้มึงกับคาเมลอน
โอ้โห
หกหกไหม
ไม่ไหวหรอคาเมลอนเนี่ยไอเจมบอกว่าโอ้โหกูเริ่มจากศูนย์เลยเพื่อนกูมีแค่ไม่กี่คนเองที่แบบมีอยู่แล้ว
หกหกไหม
สิบกว่าคน
กูเล่น
ที่เหลือใหม่หมดก็กูโทรคุยกับมันเมื่อกี้
รับโทรศัพท์ตัวใครวะ
แล้วแต่มึงอ่ะ
กูก็ไม่ติดเลย
เอาไหมผมได้ถามเขา
ไม่กูบอกอะไม่เดี๋ยวเจมา กูเรียกมาละ
มึงยังต่อยกูไม่ได้เลย
โทษ โทษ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 
อาเทน่าก็ได้น่าสนใจ แต่เทน่าของเขาจะล้นไปหน่อยเลยลดห่างไปหน่อย
อาเทน่า
พี่บังดูดูดูคนนี้หน่อยครับเนี่ยเขาจะออกแก๊งเนี่ยหลายทีแล้วเนี่ย
ไอเจมอยู่ไหนวะ
ไอ้บีไอไอ บี เค บี เขาอยู่ tier สองใช่ปะ
tier หนึ่ง tier หนึ่ง tier หนึ่ง tier หนึ่ง
รู้แล้วรู้แล้ว
มึงมาเองเนี่ยแลนเขียวอะ
พี่ มันมีมันมีแบบแก๊งแบบว่าพอแบบชิม
โอเคโอเค
ชิมลางแบบซอยจุงซอยจุได้ไหมอยากเล่นอย่างนั้นนะ
ไม่ชิมลังมัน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 ต้องรอเดือนหลังเดือนหน้าแต่กูอยากให้มึงเล่นแบบ
โคกโคกโคก
เพื่อเพื่อเติมไฟให้น้องอ่ะ
แข็ง
ได้ครับได้ครับ
ใช่แต่กูว่าถ้าเราผ่านหกได้มันก็ดีนะ
เออบอกเขาไหมหกหกดีกว่า
จริงๆก็น่าสนใจ มึงพูดเลยมึงพูดเลย
อันที่กูไม่ได้ว่านะเขาให้ชิมลางสมมุติว่ามันถ้ามันมีสมมติเฉยๆนะ
มึง
มันมีหลุดออกมาเด้งละ
มึงอย่าเลือกคนที่มึงชนะชัวร์ๆเว้ยเลือกคนที่
ไอ้เปียกอ่ะกูไปดูที่เขาตัด TikTok อ่ะ
ซิกซิกโปรเทค
โอ้ยอร่อยโตกับพี่
มันมันพูดมันพูดบอกไอ้คุ้ยแล้วมันก็พูดว่าโทกะปี้ มันก็ยังขอโทษเนาะแล้วมันก็เล่นต่อไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีรถประมูลปืนพอๆกัน
ใช่
แล้วเขาก็เป็นแล้วพวกเจมส์พวกไอเมลอะไรก็เป็นคนที่แบบอยู่ที่นี่มานานด้วยเรียกว่า
หน้ามัน
น่าเป็นวางแผนได้ดีแล้วแบบสามารถสั่งสอน
คาเมลอนดีกว่า
พวกมึงได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่เราอยากเจอคนเก่งไง
เรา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 ค่อยๆเริ่มก็ได้หกก็ได้คาเมลอนก็ได้เราเราอยากอยาก
เอออันไหนก็ได้แต่
หกหกหมด protect ช่วงไหนล่ะครับพี่เกียร์
น่าไม่รู้ครับ ถ้าไม่สิ้นเดือนนี้ก็สิ้นเดือนหน้า
อันนี้แขนกลับมาจากแฟมแล้วมาลงนี่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่
ผิดยี่สิบใบ
ผมอยากเล่นเขาเก่ง
เป็นไรวะ
แบบเดียวสิบห้าใบ
เออสิบห้ายี่สิบใบ
ผมผมอยากเล่นกับเขาเพราะเขาเก่งไง
ไฟเดียวด้วย
ผมไม่ได้มีอะไรกับเขา
ช่ำๆอ่ะ
จบภายในวันเดียวดีกว่า
ตอนตอนตอนบอกอยากเล่นห้าสิบใบอะไรนะตอนห้าสิบใบเหรอ
ห้าสิบใบเหรอได้
ไปกูยังไม่ได้พูดเลยผมไม่ไม่ได้พูดนะดูปากในเกมด้วยนะครับบางทีเพื่อนผมพูดไปเรื่อยนะมันพูดไปเรื่อยนะมันพูดไปเรื่อยนะชอบพูดไปเรื่อย
ไม่ไม่ไม่
เพราะเพราะถ้าเราต้องการ
อยากเล่นไม่ใช่
เหรอเก่ง
ไม่มั่นใจว่าชนะเว้ยมันถึงจะได้อะไรกลับไปเว้ยไอ้หมัดไอ้ตอน
เข้าใจครับพี่เข้าใจครับ
เอ้าผมเคยเจอเขาในนี่อยู่ ในซ้อมไอ้สิบสองสิบสองชิงธงอ่ะ
เหมือนกินข้าวอ่ะต้องกินให้ได้ประโยชน์อ่ะ
ปีศาจ เขาเยอะอยู่
ไม่ใช่กินเพื่ออยู่ไปวัน
ตอนนี้ตอนนี้ เอส เอ็ม ดี ไม่ได้กินข้าวครับพี่ เอส เอ็ม ดี กินหญ้าครับ
ๆทำเป็นผู้
ตอดกูว่าตอดได้ยินไหมเนี่ยเฮียจอมเมอร์ไอ้จอมเมอร์
เอ็น ที อาร์ ด้วยพี่ว่าว่าไงเพื่อน
เอ้ยใครมียาขายชุดสิบเลยดิชุดสิบ
มาพี่ตู้เนาะ
รอโปรเขาหมดไหมล่ะ
จี พี เอส กันหมดยังอ่ะพวกมึงอะ
เล่นกับโอ้โห
ไม่แต่มึงลองคิดดูนะภูมิ ถ้าถ้าเราเล่นชนะ
จี พี เอส อะ
หลายๆแก๊งอะ
ทำกันยัง
มันเป็นเป้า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 หมายตานะ
โอเคขอบคุณครับ
มันมันมันเป็นเป้าหมายตานะ
ผมที่
กูบอกก่อนนะ
ผมอยากเล่นกับหกหกพอเขาเก่ง
เอาแล้วมายืนเฮียกันตรงนี้เนี่ย
เขาบอก
ก็เรารอได้อ่ะโอ้โหโปรเทค
ไม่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 มึงเคยมึงเคยเป็นป่ะมึงเคยเห็นป่ะถ้าเราแบบเล่นแล้วแบบบัฟหนักชนะเยอะอย่างเงี้ย มันเป็นเป้าหมายนะ
อ้าวไดมอนเฮดไง
แต่แบบ
ชนะเยอะมึงสวยเสียไม่ได้ก็เคยเป็นประมาณเนี้ยแบบ เฉิดจัดใครก็อยากเล่นด้วย
แต่ถ้าได้เล่นก็โอเค
รอโปรเจกต์หกหกหมด
แต่คำว่าแลนเหลืองคนก็เยอะนะ
โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจจะไปแลนเหลือง
อันนี้ อันนี้พี่ที่ซัมเมอร์รู้จัก
อ๋อและและอัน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 นี้เมียเหรอ
จะพาซัมเมอร์ไปไหน
หลานครับ อันนี้หลานหลาน
แก ล้งมัน
หลานครับหลาน
แกล้งมัน
แกมาจะพาซัมเมอร์ไปไหน
แกล้งมันแกล้งมันแกล้งมัน
แล้วแต่
<laughs>